ตอนนี้เราอยู่กันที่ย่างบนเตานะคะ เป็นบุฟเฟ่หมูกระทะนะคะ ที่เป็นสายพานนะคะ ทุกคนราคา 199 ซึ่งตั้งอยู่ที่ตรงข้ามเมเจอร์รัชโยธินนะคะ ทุกคนก็สามารถเดินมาดูกันได้นะคะ เมื่อมาถึงร้านแล้วนะคะ สามารถจองโต๊ะได้ที่ตำแหน่งพี่คนเสื้อฟ้านะคะ ทุกคนไปจองโต๊ะที่ตรงนั้นก่อนหรือโทรสอบถามเขาได้นะคะ ทุกคนก็เข้าไปที่เพจ Facebook เตาย่างบนเตานะคะทุกและนี่เมื่อได้โต๊ะแล้วสภาพก็จะเป็นอย่างนี้นะ ส่วนน้ำจิ้มกับน้ำต้องบริการด้วยตัวเองนะคะ ซึ่งเขาคิดค่าไอติมกับน้ำอีก 30 บาทนะคะ รวมค่าหัวที่เราต้องจ่ายคือ 299 นะคะ ตอนนี้ อันนี้ก็คือสายพานที่ทุกคนเห็นนะคะ มีทั้งหมูเต้าหู้วุ้นเส้นมาม่านะคะ ก็กินอย่างพอดีนะคะ ทุกคน เพราะว่าเขามีค่าปรับด้วยนะคะ ก็ผักต่างๆ ก็เลือกได้เลยนะคะ บนสายพาน บนสายพานมีน้ำซุปด้วยนะคะ ทุกคนจะไม่ต้องเรียกพนักงานนะคะ อันนี้ก็เป็นเวลาที่เรากินนะคะ ซึ่งมันก็เหมือนหมูกระทะนะคะ ก็มีหมูที่ชิ้นน่ะหั่นหนาไป แล้วก็มีหมูที่ชิ้นบางนะคะ ทุกคนก็ดูบนสายพานดีๆ คือในสายพานมันมีหมูหั่นบางอยู่นะคะ ทุกคนก็ดูว่าจะกินส่วนไหนได้เลยนะคะ ทุกคน อันนี้ก็คือสภาพเมื่อเรากินไปแล้วนะคะ สภาพก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ทุกคนจบเพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ